สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผมร้านสองรถสวยนะครับผมก็ใกล้จะถึงปีใหม่กันแล้วนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับผมมาแนะนำรถขุดพร้อมโปรโมชั่นดีๆให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ติดตามนะครับผม กำลังมองหารถขุดนะครับ เป็นรถขุดที่ราคาไม่แพงนะครับผมมาได้เลยนะครับ ที่ร้านสองรถสวยเราเปิดให้ บริการทุกวันนั่นเอง ลูกค้าสามารถเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ มาดูมา test ทดลองขับรถขุดกันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถขุดไซส์ขนาดเล็ก ๆ ไปจนถึงไซส์ขนาดกลางๆนะครับ ร้านเราก็มีมาให้เลือกหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อกันเลย วันนี้ผมพามาดูคันนี้เลย IHI 80NX3 นั่นเองตัวนี้เป็นรุ่นใหม่มากครับลูกค้าเป็นแบรนด์ญี่ปุ่น คันนี้นะครับผมไซส์ขนาดอยู่ที่ 8 ตันมาในรูปแบบตู้เข็นบูมตรงแท็กเหล็กใบมีดบุงกี ปกติไซส์นี้นะครับผม 8 ตันจะไม่ค่อยมีใบมีดมานะครับ แต่ IHI นะครับเรา มาติดใบมีดมาจากโรงงานเลยนะครับผมใบมีดก็ใหญ่นะครับผมสามารถดันดินได้ ดีเลยนะครับผมแล้วก็ปรับเกลี่ยพื้นที่ได้ค่อนข้างสบายนั่นเองสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถขุดไซส์ขนาด 80 มีใบมีดมาด้วยนะครับ บอกได้เลยว่าคันนี้ตอบโจทย์ให้ลูกค้าได้ดีเลยนั่นเองนะครับผม ก่อนจะไปเริ่มรีวิวตัวรถนะครับผมโปรโมชั่นของเราในวันนี้ก็คือนะครับผม ภายใน 31 ธันวาคมนี้เท่านั้นกับโปรโมชั่นส่วนลด 40,000 บาท ส่วนลด 40,000 บาท ลูกค้า จากราคาปกติ 539,000 บาท ลูกค้าไม่ต้องจ่ายนะครับผมลูกค้าจ่ายเพียง 499,000 บาท จ่ายเพียง 499,000 บาทนะครับพร้อมจัดส่งฟรีให้ลูกค้าทั่วประเทศไทยนะครับผมพร้อมจัดส่งฟรีให้ลูกค้าทั่วประเทศไทย ราคานี้ซื้อได้เลยนะครับผมอย่ารอช้านะครับผมมีคันเดียวเท่านั้นนั่นเองเดี๋ยวผมพามาดูเจาะลึกกันเลยว่าคันนี้เป็นยังไงบ้าง เริ่มที่บุงกีของเราเลย บุงกีเป็นบุงกีสภาพเดิมๆครับ สภาพสวยกริบเลยนั่นเอง สลักแน่นดี ฟันนี่ยังไม่เคยใช้งานเลยก็ว่าได้ครับลูกค้า บุงกีใบนี้ ลูกค้าซื้อไปถือว่าได้บุงกีใหม่เลย สลักแน่นดีครับ บูมอาร์มยาวสวยเดิมสามารถตักขึ้นหกล้อได้แบบสบายๆ อันนี้สีเดิมจากโรงงานบูมอาร์ม ใหญ่มากครับ แล้วก็ให้ความแข็งแรงทนทาน มีโลโก้ IHI อยู่ตรงกลางของตัวบูมอาร์มซึ่งเห็นเด่นชัดเลยสีขาวๆนั่นเอง แบรนด์ญี่ปุ่นก็ถือว่าเป็นแบรนด์ตลาดที่ดีเลยสำหรับรถขุดคันนี้ เรื่องอะไหล่ลูกค้าไม่ต้องซีเรียสนะครับ สอบถามร้านสองรถสวยได้เลยนั่นเอง หรือท่านใดที่ สนใจอะไหล่ตัวไหนเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนั่นเอง มาดูที่โคนคอของเขานะครับ อันนี้ก็คือสภาพเดิมๆของเขา อันนี้คือเดิมมากนะครับ แน่นดีนั่นเองสำหรับตัวนี้ จุดเด่นของคันนี้เลยคือดีไซน์เขานะครับดีไซน์เขาจะมาในรูปแบบ กระทัดรัดคล่องแคล่วคล่องตัวในการขนย้ายนั่นเองลูกค้าจะสังเกตได้ว่าตัวรถนะครับตัวรถจะ เข้าไปจากแท็กค่อนข้างเยอะนะครับตรงนี้ถ้าวัดได้ก็จะน่าจะประมาณสัก 20 เซนนะครับผมตัวนี้ เวลาหมุนตัวลูกค้าไม่ต้องกลัวโดนสิ่งกีดขวางต่างๆหรือเวลาขึ้นรถ6ล้อ10ล้อนะครับไม่ต้องกลัวว่าท้ายจะไปโดนกระบะนั่นเองสามารถหมุนได้คล่องตัวเลยทีเดียว สำหรับตัวแท็กของเขานะครับมาในรูปแบบแท็กเหล็กนะครับทั้งสองข้างก็สภาพสวยเดิมกันเลยทีเดียวลูกค้าครับแท็กคู่นี้นะครับถือว่าใช้งานได้อีกนานนะครับเพราะว่าแท็กเหล็กนะครับเป็นแท็กที่ ให้ความแข็งแรงทนทานนะครับผม ช่วงล่างเดิมๆรอบตัวรถมาดีไซน์ท้ายมนมาจนถึงด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นรูระบายอากาศเดิมๆจากโรงงานนั่นเอง ถ้อยเสียจะอยู่ทางด้านล่างตรงนี้เป็นฝากระโปรงชิ้นเดียวนะครับตัวนี้ฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงที่เบานะครับผมเนื่องจากเขาทำจากวัสดุที่เป็น ไฟเบอร์นะครับลูกค้าเวลาเรายกนะครับค่อนข้างสะดวกเราไม่ต้องออกแรงเยอะเลยท่านใดที่ เปิดนะครับ สามารถเปิดง่ายมากเพียงแค่เปิดตัวนี้ขึ้นมาลูกค้าก็สามารถเปิดฝากระโปรงได้แล้วตัวนี้จะมีที่ค้ำยันด้วยนะครับ ที่ค้ำยันเราก็กดตัวนี้ล็อกค้ำอันนี้ก็คือฝากระโปรงล็อกให้อยู่ในที่เดิมเครื่องยนต์มาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์ Isuzu นะครับขนาด4สูบซึ่งเครื่องยนต์ Isuzu ก็รู้กันดีอยู่แล้วเรื่องความประหยัดน้ำมันนั่นเองลูกค้าซื้อไปก็จะได้ประโยชน์ในส่วนของตรงนี้เลยนั่นเองอันนี้เครื่องยนต์เดิมๆนะครับสวยเดิมกริบๆกันเลยทีเดียว ตัวนี้มีแอร์แล้วด้วยนั่นเองครับลูกค้าอันนี้ก็คือห้องเครื่องยนต์ของเขาเดี๋ยวผมพาไปดูทางด้านข้างอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตัวรูระบายอากาศตรงหม้อน้ำนั่นเองครับลูกค้าอันนี้ก็ดีไซน์ทรงกลมมนยาวมาจนถึงทางด้านข้างมีโลโก้คำว่า 80 NSL ก็ ซึ่งบ่งบอกไซส์แล้วก็ขนาดของตัวรถหม้อแบตเตอรี่ถังน้ำมันไฮดรอลิกจะอยู่ทางด้านนี้รวมกันหมดเลยแบตเตอรี่ใช้เป็นลูกเดียวนั่นเอง ถังน้ำมันดีเซลก็อยู่ทางด้านนี้ การเปิดก็ยกง่ายนะครับคันนี้ ไม่หนักครับ อันนี้ยกได้โดยง่ายไม่หนักมือ ทางด้านข้างโดยรวมทางขวาก็สภาพสวยกริบเลย ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาชมภายในห้องคนขับกันบ้างว่าเป็นยังไง ประตูนะครับถือว่ากระจก เดิมๆของเขามีมาครบหมดนั่นเองนะครับประตูกระจกอันนี้เปิดได้เลย ปิดปุ๊บ เปิดได้เลยครับ ภายในนะครับ เป็นรูปแบบ control สั้นแล้ว control สั้นซ้ายและขวาสั่งการด้วยน้ำมัน ซึ่งลูกค้าใช้งานง่ายมากๆ ส่วนทางด้านขวาของตัวรถก็จะรวมไปด้วยคันเร่งตัวบังคับผ่านดัน ใบมีด ดันหน้า แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวเดินซ้ายและขวา ตัวนี้มีเหยียบเดินเร็วเดินช้าได้ด้วยนะครับ หน้าจอตัวนี้มาในรูปแบบหน้าจอ LED ซึ่งให้ความทันสมัยมากเลย น้อย คันนี้นะครับถือว่าคุ้มมากๆนะครับ ลูกค้าได้หน้าจอ LED เป็นแบบดิจิตอลรุ่นใหม่เลยนั่นเอง เดี๋ยวผมจะพามาดูหน้าจอสักนิดหนึ่งเดี๋ยวผมจะลองขึ้นให้ดูนะครับว่าการขึ้นเราจับตรงไหนได้บ้าง ตัวนี้จะเป็นมือจับนะครับ ไว้สำหรับการขึ้น เราก็จับปุ๊บแล้วก็สองข้างขึ้นได้เลยครับ ตัวนี้นะครับใช้งานเพียงแค่ 3,000 ชั่วโมงเท่านั้นเองครับลูกค้า 3,073 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งหน้าปัดเรือนไมล์อยู่ทางด้านขวามือผมนี่เอง เดี๋ยวผมพามาดูตัวหน้าจอนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง เริ่มตั้งแต่การเปิดเลย มาดูหน้าจอนะครับผมหน้าจอเป็นแบบ LED เดี๋ยวผมเปิดให้ลูกค้าได้รับชม อันนี้เลยนะครับ ให้ความทันสมัยมากครับ หน้าจอเป็นจอสี LED ก็บ่งบอกสถานะต่างๆ นั่นเองครับลูกค้า ส่วนหน้าปัดเรือนไมล์ทางด้านนี้นะครับ จะบ่งบอกถึงเกวัตชั่วโมงนะครับ 3,073 ชั่วโมงเท่านั้นเอง ถือว่าเป็นรถที่ใช้งานมาไม่เยอะเลยทีเดียว ใช้งานน้อยมากครับ อันนี้เป็นหน้าปัดเรือนไมล์แบบชัดๆ เดี๋ยวเรามา test ทดลองขับให้ลูกค้าได้รับชมนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนั่นเอง เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน นะครับ นี่ก็คือ IHI 80NX นะครับผมตัวนี้สภาพสวยกริ๊บเลยครับลูกค้าใช้งานน้อยมากๆ มาในรูปแบบตู้เก๋งบูมตรงหักเหล็กใบมีดบุ้งกีใช้งานมาเพียง 3,000 ชั่วโมงเท่านั้น ลูกค้าได้หน้าจอเป็นแบบ LED ดิจิตอล แบบทันสมัยนั่นเอง คันนี้นะครับถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับผมกับรถขุดนะครับ IHI 80NX 2รถสวยจัดโปรโมชั่นเฉพาะปีใหม่นี้เท่านั้นนะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้เท่านั้น จากราคาปกติ 539,000 บาท เราลดให้ลูกค้าไปเลย 40,000 นะครับ ลดให้ลูกค้าไปเลย 40,000 ลูกค้าจ่ายเพียง 499,000 บาทเท่านั้น 499,000 บาท เราแถมบริการจัดส่งฟรีให้ลูกค้าได้เลยนะครับผม สินค้าพร้อมส่งได้เลย ท่านใดที่สนใจนะครับ รีบโทรมาจับจองด่วนได้เลยที่เซลล์ฝ่ายขาย 0616960160 0616960160 นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะมาดูนะครับ มา test ทดลองขับลูกค้าสามารถมาได้เลยนะครับ ที่ร้าน2รถสวยพิกัดอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรี มาไม่ถูกยังไงก็สอบถามเซลล์ฝ่ายขายเราได้ หรือท่านใดที่ไม่สะดวกนะครับ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะครับ สามารถโทรหาเซลล์ฝ่ายขายเราได้ หรือ add ไลน์ทาง ร้านเรามาได้เลยนะครับ เราพร้อมให้บริการลูกค้าทุกท่านตลอดนั่นเองนะครับผม ท่านใดที่ชอบนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ข้อเสนอดีๆแบบนี้นะครับ มีที่สองรถสวยเท่านั้นนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ